วันนี้นะคะจะมาทำเมนูข้าวผัดปลากระป๋องไข่ทอดนะคะ ตอกไข่เสร็จแล้วนะคะใส่น้ำปลาลงไปค่ะใส่น้ำปลา ชอบความเค็มนะคะใส่เยอะๆ ตีให้มันเข้ากันเลยจ้า หาน้ำมันร้อนแล้วนะคะใส่ไข่ลงไปเลยจ้าทีนี้ใส่ไข่ค่ะ ไข่สุกเดียวนะคะหลังจากนั้นก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยจ้าเทไม่ลงเอาคลุกเอาคลุกเอา สับให้ละเอียดนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะจะชอบแบบไหนนะคะแต่ไม่ชอบละเอียดนะจ๊ะ นี่สับเสร็จแล้วค่ะเทข้าวลงไปเลยค่ะเทข้าว เทข้าวลงไปแล้วคนค่ะคนคนเปิดแก๊สปานกลางนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวรอยมันแห้งอีกนิดนึงนะคะนี่มันยังอมมันอยู่เลยนะคะ นี่ก็เป็นไข่ทอดนะคะที่ทอดไว้เล็กเมื่อกี้นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้เมนูข้าวผัดปลากระป๋องไข่ทอดนะคะเติมตัวลูกนาวน้อยๆนะคะแล้วว่าร้อย